ใจค่ะ หนูขอบคุณมากค่ะ ที่โรงเรียนแห่งนี้ให้ความรู้หนูมาตั้งแต่อนุบาลจนถึงป.6 ค่ะ แล้วขอบคุณที่ทำให้หนูได้เจอเพื่อนดีๆ และขอบคุณคุณครูทุกคนที่อบรมสั่งสอนหนูและเพื่อนๆค่ะ และอดทนกับพฤติกรรมของหนูได้ ถึงหนูจะดื้อจะซนไปบ้างแต่หนูก็รักคุณครูทุกคนค่ะ และสุดท้ายนี้จบป.6 ไปขึ้นม.1 ไป หนูจะนำความรู้ที่คุณครูทุกคนสอนหนูไปใช้ในม.1 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เด็กชายณัฐดล ศรีสัง เด็กชายอลงกต เจริญศรี เด็กหญิงกมลชนก ชโยปการ เด็กหญิงวรการ แพงศรีแก้ว เด็กชายธรรมนพ เด็กหญิงนิชาพัฒน์ ศรีโสภา เด็กชายศิวัฒน์ สาลี เด็กชายภูวสิทธิ์ ขวัญทรัพย์สกุล เด็กหญิงเพทาย เพิ่มทรัพย์
นักเรียนทั้งหมดกล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า เด็กหญิงรัชยาโกวิน ขอกล่าวคำปฏิญาณ ต่อที่ประชุม อันมีพระรัตนตรัย และคณาจารย์ ต่อโรงเรียนนี้ว่า 1. ข้าพเจ้า จะเทิดทูนชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และรัฐธรรมนูญ อันเป็นมิ่งขวัญ ของปวงชนชาวไทยทั้งมวล
ค่ะก็เรียนนะคะท่านผู้อำนวยการนะคะคณะคุณครู แล้วก็ต้องสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะวันนี้จากใจเลยขอบพระคุณผู้ปกครองอย่างสูงนะคะที่สละเวลามาร่วมนะคะเป็นเกียรติถือว่าเป็นเกียรติมากสำหรับโรงเรียนวัดเกิดการอุดมของเรานะคะที่มาสร้างความอบอุ่นให้กับที่ชั้นประถมศึกษาปีที่6นะคะแล้วก็บัณฑิตน้อยนะคะในระดับชั้นอนุบาลปีที่3ของเราวันนี้นะคะถึงมันจะดูช้าไปบ้างแต่ต้องเราบอกว่ามันเป็นพิธีที่อบอุ่นจริงๆนะคะต้องขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านและก็ขอบใจนักเรียนทุกคนเลยนะคะที่เราพร้อมใจกันมาร่วมในพิธีนี้นะคะพิธีนี้นะคะทางโรงเรียนและคณะคุณครูตั้งใจที่จะจัดนะคะและเราดำเนินการมาทุกปีค่ะผู้ปกครองค่ะเพื่อในเรื่องของการสร้างความรักนะคะความภาคภูมิใจและก็เป็นสิ่งที่เด็กๆลูกๆของเรานะคะจะได้มีความภาคภูมิใจและเติบโตทุกคนอยู่ในครอบครัวกอดหมดเลยและหลังจากนี้ลูกๆทุกคนก็ยังอยู่ในครอบครัวกอดตลอดไปนะคะ การมาที่ผอ.ถือว่าเป็นการกลัดกระดุมเม็ดแรกสำหรับน้องๆนะคะระดับประถมวัยที่จบในระดับชั้นอนุบาล3และก็เป็นการกลัดกระดุมเม็ดที่2ค่ะสำหรับพี่ๆชั้นประถมศึกษาปีที่6 เขาว่ากันว่าการกลัดกระดุมถือเป็นสิ่งที่ถูกต้องและดีงาม ถ้าเรากัดกระดุมเม็ดแรกถูก เม็ดต่อไปก็จะถูก โรงเรียน Watkerdkarnudom ของเรานะคะ ถือเป็นสถานศึกษาที่เราเน้นในเรื่องของการเรียนดีและก็สร้างความสุขให้นักเรียน ฉะนั้นกระดุมเม็ดแรกและเม็ดที่สองนี้ ถือเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนตั้งใจนะคะกลัดให้ลูกๆ และเราเชื่อว่าลูกๆของเราทุกคนก้าวพ้นจากรั้วโรงเรียนแห่งนี้ไป จะเป็นการกัดกระดุมเม็ดที่ 3 และก็เม็ดที่ 4 อย่างสวยงามนะคะ วันนี้นะคะก็ขอให้ลูกๆทุกคนนะคะ เป็นคนดีและก็เป็นคนเก่ง คนดีคืออะไร คนดีคือคนที่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน เป็นคนที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบอยู่กับตัวเอง ถ้าเราไม่สร้างความเดือดร้อนกับใคร สังคมเราจะมีความสุข เป็นคนเก่ง เก่งอะไร นอกจากเก่งการเรียนแล้ว ก็ขอให้ลูกทุกคนเก่งในเรื่องของการใช้ทักษะชีวิตค่ะ ซึ่งเราถือว่าคุณครูทุกคนของเราตั้งใจปลูกฝัง และก็เป็นก้าวแรกที่สำคัญที่ลูกๆจะก้าวพ้นรั้วโรงเรียน Watkerdkarnudom ไป ขอให้นะคะ ทุกคนก้าวไปมีอนาคตที่ดี ทางคุณครูแล้วก็ทางตัวผอแบงค์เองจะเป็นกำลังใจ มีปัญหาอะไรกลับเข้ามามาคุยกับคุณครูได้ หรือนะคะไปเป็นพี่มัธยมแล้วนะคะ ให้กลับเข้ามามาสร้างแรงบันดาลใจให้น้องๆต่อไปนะคะ เราถือว่าเราเป็นโรงเรียนที่สร้างเด็กที่ดี และก็เด็กที่เก่งนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราทำคนเดียวไม่ได้ค่ะผู้ปกครองค่ะเราต้องได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ ก็ขอเป็นเวทีหนึ่งที่ขอบคุณผู้ปกครองทุกท่าน และเราเชื่อว่าเราจะตั้งใจทำกิจกรรมดีๆ แบบนี้ทุกปีทุกปีไป ผู้ปกครองอยากได้อะไรให้โรงเรียนทำอะไรให้หรือนะคะ อยากพัฒนาส่วนไหนสามารถ แจ้งนะคะ ผ่านทางครูประจำชั้นได้เลยนะคะ เรายินดีน้อมรับและก็จะพัฒนาค่ะ ถ้าวันนี้นะคะ กิจกรรมวันนี้เกิดมีการขัดข้องประการใดต้องขออภัยผู้ปกครองอย่างสูงด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านโดยเฉพาะคุณครูค่ะ โรงเรียน Watkerdkarnudom ที่สร้างสรรค์กิจกรรมดีๆนี้ให้กับลูกๆโรงเรียน Watkerdkarnudom ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งนะคะ สุดท้ายนะคะ ก็ขออำนวยพรนะคะ ให้บัณฑิตน้อยระดับชั้นอนุบาล 3 และก็นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่มาร่วมปัจฉิมนิเทศในวันนี้ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จในชีวิตตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอขอบพระคุณนะคะท่านดร.